สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ ก็จะมาถ่ายลูกนกให้ดูนะครับ พอเอ็นมา เจอนะครับเขาตกลงมานะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นนกอะไรนะครับแต่ว่า เห็นมีแม่นกนะครับ อ่ามาป้วนเปี้ยนอยู่นะครับเป็นแม่นกสาลิกานะครับนกเอี้ยงนะครับผม อยู่แถวนี้นะครับ นี่นะครับหน้าตาของเขานะครับ ขนลายๆนะครับแต่ว่าสีไม่เหมือนนกเอี้ยงเลยนะครับหรือว่าตอนโตเขาอาจจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ แล้วตัวก็ใหญ่นะครับผม ตัวประมาณลูกไก่ นะครับเกือบๆนะครับผม ซึ่งตัวผมเองนะครับก็ไม่รู้เขากินอาหารอะไรนะครับผม ก็เลยป้อนกล้วยไปตอนแรกนะครับแล้วก็ ออกไปซื้อหัวอาหารนะครับ เป็นหัวอาหารนกเอี้ยงนกขุนทองนะครับ ลองเอามาแช่น้ำนะครับแล้วป้อนเขาให้เขากินนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ เอาเขาตั้งไว้ตรงนี้นะครับช่วงเวลากลางวันนะครับให้แม่นกนะครับที่ บินวนๆอยู่นะครับ แถวใต้รังนี้นะครับ ข้างบนเป็นรังของเขานะครับนี่นะครับ มีรังอยู่บนต้นหมากนี้นะครับ ด้านบนนะครับ สักครู่นะครับจะออกไปถ่ายให้เพื่อนได้รับชมนะครับรังของเขา แล้วก็มีเสียงร้องอยู่นะครับตอนนี้เป็นนกสาลิกานะครับ นี่นะครับ รังของเขาครับ อยู่บนนี้นะครับผม ก็น่าจะร่วงมาสูงทีเดียวเลยนะครับ ยังดีนะครับที่เขารอดนะครับไม่ตาย น่าจะตกมา แล้วมา โดนใบ มะพร้าวนี่นะครับก่อนจะร่วงลงมานะครับ ไม่โดนต้นไอ้นี่เกี่ยวนะครับถือว่าโชคดีนะครับต้น ชะอมนะครับผมมีน้ำ แล้วก็ร่วงมาอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับน่าจะตกมาสองวันแล้วนะครับสองสามวันแล้ว ตัวผมเองนะครับเพิ่งเจอนะครับผม ได้ยินเสียงนะครับเขาร้องแล้วก็ มี แม่นกนะครับสาลิกาแม่นกเอี้ยงนะครับมามาบินอยู่วนเวียนอยู่แถวนี้นะครับ เผอิญนะครับ อ่าตอนที่ผมมาเจอนะครับมันฝนกำลังจะตกพอดีนะครับผม มีฝนพอดีนะครับ ก็เลยเอาจับมาใส่ตะกร้านะครับแล้วก็เอาไปไว้ในบ้านก่อนนะครับผม เอาไปนอนในบ้านหนึ่งคืนนะครับแล้วกลางวันก็เอาออกมานะครับผมนี่นะครับ ออกมาไว้แบบนี้นะครับใกล้ๆ รังนะครับใกล้ๆแม่เขานะครับผม ซึ่งไม่รู้ว่าจะเลี้ยงยังไงนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่เจอลูกนกแบบนี้นะครับ ไม่เคยเลี้ยงนะครับ ก็ทำเพื่อนๆนะครับ มีวิธีเลี้ยงนะครับ แล้วก็รู้ว่าเขาเป็นนกอะไรนะครับผม สามารถคอมเมนต์มากันได้นะครับผม แต่ที่ผมเห็นนะครับ ตัวแม่นกพ่อนกนะครับ จะเป็นนกสาลิกานะครับ กับนกเอี้ยงนะครับ เขาอยู่รวมฝูงกันนะครับผม แล้วเมื่อกี้นะครับเขาร้องนะครับป้อนอาหารนะครับ ก็มีพวกแม่นกนะครับ บินวนแล้วก็ร้อง อ่าอยู่บริเวณสายไฟนี้ครับ เสาไฟนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ทดลองใช้หัวอาหารนี้ป้อนดูนะครับ ก็กินนะครับผม หัวอาหารนกเอี้ยงนะครับ นกขุนทอง น่าจะอิ่มแล้วนะครับ อิ่มนะครับ นี่นะครับ ได้ยินเสียงแม่นกแล้วครับ นี่ครับแม่นกแม่นก อยู่ข้างบนนะครับทุกครั้งที่ป้อนนะครับ แม่นกก็จะมา อยู่บนๆนะครับ ทุกครั้งที่เขาร้องนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีวิธีเลี้ยงนะครับกับ รู้ว่าเป็นนกอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ